สวัสดีครับ พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย อยู่ที่แยกยมราชอีกแล้วครับ บริเวณชุมชนคลองส้มป่อย มี Alsthom มาจอดรอหนึ่งคันครับ ซึ่งก็จะวิ่งสวนทางกับรถขบวน 9 นะฮะ ขบวน 9 นี่ก็กำลังออกมาจากหัวลำโพงดูนะ มีฝ่าอีกแล้ว โอ้โห ไม่สนใจเลยหนึ่งลาย ขอให้ได้ฝ่านะครับ ไม้กันลงแล้วก็ขอไปก่อน ไม่สนใจอ่ะสองอ่ะสองอ่ะสองโอ้โห LINE MAN หรือ Grab ไม่รู้ มาแล้วสีเขียวๆ มีอีกไหมฮะ มีอีกไหม มีใครกล้าเสี่ยงอีกไหม มีมาอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งมอไซค์มอไซค์ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บวัดใจไหมลองลองเอาสองคัน เอาเอามาแล้ว โอ้โห เสื้อเหลือง เอาเอาเอาอันนี้ก็เดินข้ามนะ Alsthom เคลื่อนมาแล้วครับ
ว้าว
เคลื่อนตัวมาแล้วครับ 4150 ครับ Alsthom 4150 ฮะขบวน 9 มารอแล้วครับ ส่วนคันนี้ขบวนเปล่านะครับ รถเปล่า แหมเราไม่เห็นขบวน9เลยเพราะรถเปล่ามา สวนทางกันเลยครับสำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ